สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ หลายครั้งแล้วที่ช่องของเรา โขงชีมูลลุ่มน้ำแห่งชีวิตนำเสนอลุ่มน้ำนอกเหนือจาก ลุ่มน้ำโขงลุ่มน้ำชีลุ่มน้ำมูลและลุ่มน้ำในประเทศไทย เพื่อ แสดงให้ท่านผู้ชมทั้งหลายได้ทราบว่า ลุ่มน้ำ สำคัญต่อโลกนี้ยังไง เราพูดถึงลุ่มน้ำ ไปแล้ว สิบสอง ลุ่มน้ำยังเหลืออีก สองลุ่มน้ำสุดท้าย ซึ่ง มีความสำคัญ ของโลกนี้ไม่ได้ด้อยกว่าอีกสิบลุ่มน้ำ แอฟริกาครับ เป็นดินแดน ร้อน ทะเลทราย ดินแดนแห่งสงคราม ดินแดนแห่งเผ่า พื้นเมือง ต่างๆแต่ อารยธรรมของแอฟริกาก็เกิดขึ้นจากลุ่มน้ำ ลุ่มน้ำหนึ่งที่อยู่ตอนกลาง หลังจากที่มีอารยธรรมเก่าแก่ที่สุดของโลกคือแม่น้ำไนล์ลุ่มน้ำไนล์ ผมจะพาท่านไปพบกับ แม่น้ำคองโก ซึ่งเป็นที่มาของลุ่มน้ำคองโก แต่ก่อนนั้นคองโกแม่น้ำนี้ชื่อว่าแม่น้ำซาอี นะครับ เป็นแม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดใน ทวีปแอฟริกากลาง ยาวเป็นอันดับสองของทวีป และเป็นแม่น้ำที่มีความลึกที่สุดครับ ลึกเท่าไหร่ครับสองร้อยยี่สิบเมตร ความยาวทั้งสิ้น สี่พันเจ็ดร้อย กิโลเมตร เป็นอันดับเก้าของโลกครับ มีแม่น้ำ แซเบซีเป็นลำน้ำสาขา แม่น้ำ ลูอาลาบา นะครับก็เป็นสาขาอีกสาขาหนึ่ง เป็นชื่อบริเวณต้นน้ำของแม่น้ำคองโก เป็นอู่อารยธรรมสำคัญ ทั้งในอดีตและปัจจุบันครับ สำหรับแม่น้ำคองโก คนมักจะไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ เพราะว่าแอฟริกาเป็นดินแดนกว้างใหญ่ แม่น้ำผ่านน้อย เมื่อ กลายเป็นประเทศอาณานิคมทั้งอังกฤษฝรั่งเศสสเปน หลายๆประเทศเข้าไปยึดครอง ก็ขีดเส้นเป็นเส้นตรง แบ่งเป็นเหมือนแปลง ไร่แปลงนาของเราเหมือนแปลงตาหมากรุก เป็นดินแดนที่ เต็มไปด้วยป่า ป่าทึบ ทะเลทราย แล้วก็ เผ่าดั้งเดิมอีกมากมาย มีหนังสงคราม ที่แสดง ถึง การรบราฆ่าฟันไม่หยุดหย่อน นั่นก็เพราะว่า แอฟริกาถูก อารยธรรมตะวันตกยุคใหม่เข้าไปยึดครอง กอบโกยทรัพยากรธรรมชาติเขาเรียกว่าปล้นทรัพยากรธรรมชาติ แต่ถึงจะปล้นเป็นเวลาหลายร้อยปี สามร้อยปี สี่ร้อยปี แต่ทรัพยากรของแอฟริกาก็ยังคงอยู่ นั่นก็คือทรัพยากรน้ำ ทรัพยากรป่า เพชรนิลจินดา ทวีปที่มีเพชร มากที่สุดก็คือแอฟริกา ประเทศไทย เชื่อมโยงกับประเทศเหล่านี้ยังไง คือส่งข้าวไปขาย ส่งสินค้าไปขายมากมาย และประเทศหนึ่งที่ไปลงทุนในแอฟริกามากที่สุดก็คือประเทศจีน นี่คือ คองโกนะครับ ทวีปอเมริกาเหนือนะครับ ถ้าไม่พูดถึงก็คงไม่ได้ มีหลายแม่น้ำครับ แต่แม่น้ำที่ผมจะพูดถึงคือแม่น้ำมิสซิสซิปปี คนรุ่นเก่ามักจะได้ยินเพลงมิสซิสซิปปี สำคัญยังไงครับ นอกจากเพลงมีหนังคาวบอย แล้วก็มีหนังยุคปัจจุบันด้วยนะครับ อยู่ตอนกลางของสหรัฐอเมริกา ยู เอส เอ ครับ เป็นเครือข่ายสาขาแม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดในทวีปอเมริกาเหนือ ความยาว สามพันสามร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตร แม่น้ำนี้เริ่มต้นในรัฐมินนิโซตา และออกสู่ปากอ่าวแม่น้ำ ออกสู่ปากอ่าว เม็กซิโก พื้นที่ลุ่มน้ำนี้ รัฐสำคัญก็คือรัฐลุยเซียนาเป็นแหล่งเพาะปลูกที่สำคัญ โดยเฉพาะข้าวโพดถั่วเหลืองยาสูบ ซึ่งแต่ก่อนเป็นจุดที่ฝรั่งเศสยึดครองในช่วงแรกของการสำรวจ อเมริกาเหนือ และก็มิสซิสซิปปีมีแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ ที่ นักท่องเที่ยว จากไทยจากหลายประเทศ ต้องไป ชมเป็นแหล่งที่ขาดไม่ได้ อเมริกา เป็นมหาอำนาจของโลกเพราะว่ามี ลุ่มน้ำมิสซิสซิปปี เป็นลุ่มน้ำสำคัญ ซึ่งประเทศสหรัฐอเมริกานั้น มีลุ่มน้ำอีกมากมาย เป็นประเทศที่ สร้างทางรถไฟเชื่อม ฝั่งตะวันตกกับฝั่งตะวันออก เป็นประเทศที่ ใช้ลุ่มน้ำต่างๆนำไปสู่การเดินเรือ นำไปสู่การสำรวจแร่ทองคำ คู่ขนานไปกับในยุคโบราณก็คือยุคคาวบอย โดยทางรถไฟ นะครับและคนอเมริกานั้นคือผู้อพยพมาจากทวีปยุโรปหลายเผ่าหลายพันธุ์ ทำให้เกิด การ พยายามดิ้นรน ต่อสู้คิดค้น จนเกิดนวัตกรรมใหม่ๆมีนักวิทยาศาสตร์สำคัญเช่น โทมัส อัลวา เอดิสันผู้ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้า ไฟฟ้าเครื่องเสียงภาพยนตร์ เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ประมาณ สี่พัน กว่าชิ้น มีอีกมากมายครับ แต่ที่สำคัญอีกคนหนึ่งก็คือ ชาวยิว ที่อพยพมาจากเยอรมัน ชื่ออัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ เป็นนักวิทยาศาสตร์ ที่ เก่งที่สุด ในโลกยุคปัจจุบัน คือคิดค้นสูตร วิทยาศาสตร์ที่สำคัญก็คือ E เท่ากับ เอ็ม ซี ยกกำลังสองสูตรนิวเคลียร์ นำไปสู่การสร้างพลังงานนิวเคลียร์สร้าง อาวุธนิวเคลียร์ แต่ถึงที่สุดแล้ว สหรัฐอเมริกา ไม่ได้อาศัยเฉพาะลุ่มน้ำในพื้นที่ภูมิภาค บนทวีปของตัวเอง แต่ เป็นลัทธิล่าอาณานิคมยุคใหม่สร้างกองเรือรบไปประจำอยู่ ทั่วโลก เจ็ดกองเรือรบ เพื่อควบคุม ทวีปต่างๆน่านน้ำต่างๆมหาสมุทรต่างๆของโลก นี่คือความสำคัญ ของสายน้ำ ลุ่มน้ำ และทะเล จากช่อง โขงชีมูล ลุ่มน้ำแห่งชีวิต ซึ่งต่อไปเราก็จะนำเสนอเรื่องราวของ กฎหมายเกี่ยวกับน้ำ กลุ่มผู้ใช้น้ำ การพัฒนา หรือการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืนทำยังไง องค์กรผู้ใช้น้ำมีใคร ประกอบไปด้วยกลุ่มไหนบ้าง รวมทั้งเรื่อง กฎหมายเกี่ยวกับ การเก็บค่าน้ำ เกิดขึ้นเพื่ออะไรอย่างไร สำหรับวันนี้ ช่อง โขงชีมูล ลุ่มน้ำเพื่อชีวิต ขอจบแค่นี้ก่อน โอกาสหน้าพบกันอีกทีครับ ขอบคุณครับ